ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลมีอะไรบ้างครับ
ข้อความเสริมดวงรวย เลขเด็ดจากอาจารย์ดัง พร้อมรับผลลอตเตอรี่ด่วนทันใจก่อนใคร เพียงข้อความละ 3 บาท วันละ 3 ข้อความเท่านั้น กด 1 ได้เลยนะคะ มาลุ้นทอง 500,000 บาทกันค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับ Johnny X ครับผม ใน วันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนนะผมไป ทัวร์ที่นรกทุกคนนรกนรก ขอเสียงดนตรีหน่อยเนาะ นี่ ครับผมเข้าไปเลยนะ นิดหน่อยนิดหน่อย เข้าไปทัวร์ในนรกเลยครับผม ดูซิว่ามันจะมีอะไรโอ้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหทุกคน โอ้ โอ้มาดูที่ในนรกตรงนี้ สุดยอดสุดยอดสุดๆแล้วผมจะสร้างบ้านโอ้ยมีอันนี้ด้วยนะขับขี่ได้นะทุกคนตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้นะทุกคน เนี่ย คือตัวเนี้ยนะครับผมมันจะสามารถขับได้ขี่ได้นะถ้าเกิดมันโดนลาวามันจะเป็นตัวสีแดงเว้ย ดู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 มันจะขึ้นอะไรไปลาวาแล้วทุกคนดู นี่ตัวแดง โอ้ดูดิ ถ้าเกิดผมเล่นแบบแนวเอาชีวิตรอดนะไม่น่าจะรอดนะทุกคนดูดิมีตัวนี้ด้วยนะ เนี่ย โอ้โห นี่เรามาแบบ ดูแบบว่าตอนนี้ยังไม่ได้เอาชีวิตรอดนะทุกคน ถ้าเอาชีวิตรอดอะเป็นเรื่องใหญ่แน่เลย เรามาสำรวจดูเฉยๆนะทุกคน เพลงมาเพลงมาต้องใช้เพลงด้วยบิวอารมณ์หน่อย นี่ โอ้โห โอ้โห ดู ดูดิ มีอันนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นปราสาทปะเนี่ย โคตรเจ๋งอะทุกคน กลิ่นอายของนรกมาเลย เฮ้ย นี่ กระดูกที่หายากนะทุกคน นี่ แล้วผมจะลองจุดไฟตรงนี้ไปนะ เป็นไง เป็นสีฟ้าทุกคน เราลองมาจุดตรงนี้ดิ เป็นสีแดง พอเรามาจุดตรงนี้ เป็นสีฟ้า แปลกไปอีกอย่างนึงทุกคน โอ้โห แล้วดูดิ ดูดิ ดูดิ โอ้โห เฮ้ยเนี่ย ตัวที่ผมจะเลี้ยงนะทุกคน โอ้โห ดู โอ้ พระเจ้า ตกมาบนนรก ไหนเอ่ย ตัวที่ผมจะเลี้ยงนะ มันสามารถเดินข้างบนลาวาได้ด้วยนะ อยู่ตรงไหน ตึง เปลี่ยนเพลงมั้งเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเพลงมั่ง นี่ อันนี้แบบพวกซอมบี้ปีศาจนะ ซอมบี้ในนรกทุกคน ปึ๊บ อันนี้คือซอมบี้ในนรกนะ นี่ซอมบี้ในนรก นี่ โห แล้วมีอันนี้ด้วยเหรอ โห ไอตัวนี้มันสามารถแบบ ปล่อยพวกอาวุธใส่เรานะทุกคน เนี่ยไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราแบบเอาชีวิตรอดอะนะ นี่ป่าสีฟ้าทุกคน ป่าสีฟ้าในนรก โอ้โห โอ้โห สวยมาก นี่เป็นหย่อมๆเล็กๆน้อยๆนะทุกคน โอ้โห แล้วทุกคนดูดิ ดูวิวในนรกสิ เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย มันมาได้ไง ผมไม่ได้สร้างนะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน What อ่ะ ไม่มีอะไร อ๋อนี่ไง โอ้โหเหมือนแบบมันเป็นถ้ำอะทุกคน เหมือนมันเป็นถ้ำในนรกนะทุกคน เฮ้ย ผมไม่เคยเจอว่ะ ตรงๆเลย เฮ้ย แปลกนะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ โอเค เดี๋ยววันหลังผมจะเล่นแบบเอาชีวิตรอดนะ เฮ้ย เราออกมาเจอป่าสีแดงทุกคน เจอป่าสีแดง เข้าไปเมื่อกี้เนี่ย ออกมาเจอป่าสีแดงเลยทุกคน เมื่อกี้นี้เราพาไปดูป่าสีฟ้านะครับผม แล้วก็มาดูป่าสีแดงกันต่อเลย นี่ครับผม นี่ป่าสีแดงนะครับผม โคตรเท่เลย อีกสัก แพมแพม ต้นไม้ก็จะเป็นสีแดงกันนะทุกคน อย่างสวย โอเค แล้วก็เป็นหมูนะทุกคน นี่ ผมจะให้ทุกคนดูหมูในนรกนะ นี่หมูในนรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม อีกแปมแปม <laughs> หมูในนรกมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าแบบใครไม่เคยเห็นเนาะ ใครที่แบบ ยังไม่เคยเล่น minecraft หรือเคยเล่น minecraft มาแล้ว มันไม่ใช่ 1.16 อ่ะ มันจะอัปเดตไปนะครับผม หมูในนรกก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห แล้วดูดิ ข้างบน ดูดิ ดูดิ โอ้ ดูดิ ทุกคน ดูดิ โอ้โห ป่าสีแดงนะทุกคน อันนี้คือป่าของนรกนะ ป่าสีแดง โห เฮ้ย มีเห็ดด้วยนะ ว้าว ตดสักหนึ่งที โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะผมวันนี้มาทัวร์ดูนรกนะครับผม และ ผมจะเอาชีวิตรอดในนรกนี้นะผมเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวก่อนเนาะเจอกันใน EP หน้าครับผมอย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมนะครับผมช่วยคอมเมนต์ว่าสู้ๆครับ ช่วยคอมเมนต์มานะครับผมสู้ๆนะครับผม สู้ๆเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า